สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำแน่ ก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ข้ามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านกุดเรือคำอำเภอวานรจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควายแต่ว่า งัวควายก็เบิดเลยเด้พี่น้อง หน่อยลงลดลงอ่ะดิงัวว่าหลายเด้มื้อนี้ตลาดลงเด้งไม่มีงัวเด้ แต่เก่างัวหลายๆบัดนี้บ่มีงัวงัวเบิดละ ของถึกเนาะ เท่าไดล่ะแม่ลูกนี่ หมื่นสองพันห้าร้อย เป็นงัวไทยพี่น้อง งัวไทยลูกตัวเมียอย่างดีเนาะ ลูกแรกบอกลูกลูกตัวที่สองแล้ว ลูกตัวที่สามนี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยง ราคาสองโอ้ราคาหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์เก้าสาม หกศูนย์สอง เจ็ดเก้าแปดสามนั่นนะพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงหูๆเลยนี่ โทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยทางช่อง YouTube ก็ แจ้งพี่น้องอยู่เพราะว่า เขาเจ้ามาคอมเมนต์ยังแตกล้านแตกแสนคอมเมนต์เป็นสี่สิบห้าสิบคอมเมนต์ ก็จะเป็นอย่างเขาเจ้ามาพิมพ์ใส่แก้วิธีแก้ปัญหาจะสิแก้จังใด ก็สิได้แจ้งพี่น้องสิได้ปิดคอมเมนต์ไปอยู่พี่น้องแก้วิธีแก้ปัญหา อันอยาว่าสั่นว่าสีแล้วพี่น้องเด้อทางพี่น้อง YouTube เอฟ ซี ทุกคนหันคอมเมนต์บ่ได้ก็ บ่บ่อันอย่าว่าให้กันแต่ว่าสิได้ปิดคอมเมนต์ไว้สักพักอยู่เพราะว่ามันมี อ่ากลุ่มมันโฆษณาอะไรไหมโฆษณาอีหยังเราแตกล้านแตกแสนเขามาโฆษณาทุกคลิปเลยเลยพี่น้อง ก็มาสั่งความเดือดร้อนให้เฮาได้บ่แม่นว่ามามาเบิ่งดิบ่แม่นว่าเขามาเบิ่งเฮาเด้ เขามาคอมเมนต์นั่นโฆษณาสินค้าเพิ่นไว้ซื่อๆพี่น้อง ก็สิมีทางเดียวก็คือปิดคอมเมนต์อย่างเดียวพี่น้องแจ้งพี่น้องอัน แฟนผู้ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้ออันอันคอมเมนต์บ่ได้แปลว่ามัน เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็คือแก้ปัญหาเรื่องอัน เขามาคอมเมนต์โฆษณาไว้ เพราะว่ามันเขามาคอมเมนต์หลายเสียเหลือเกินพี่น้อง ซื้อมาหกหมื่น
ขายห้าหมื่นเจ็ด
มาขายห้าหมื่นเจ็ดได้กำไรจักพันเลย
ได้กันได้สามพัน
กำไรสามพันรอดพื้น
รอดพื้นตัว <laughs> วิ่นเลยเดี๋ยวนี้วิ่นเลยครับลูกน้อง
โอ้วิ่นเลยเป็นหลอดดอกเดียวเลยวิ่นเลย
ดอกเดียวว่าไงเนี่ยวะ
งัวใหญ่
โอ้ยยอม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 
เขาหายซื้อให้ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นเจ็ด
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับซื้อหนึ่งหกหมื่น
ซื้อมาหกหมื่น
อืมค่ารถค่าราค่าใบท่านเฮ็ด
เออ เหลืองว่าใหญ่เนาะ
เราสองขวดแล้ววิ่นเราแล้วนี่
วิ่นเราแล้ววิ่นถึงราคาติ
ก
ระจง
อืมสิบเอ็ดว่าติ
เศร้าเอ็ด
โอ้บอกนึกว่าสิบเอ็ด
โอ้ยคันสิบเอ็ดเขาก็ซื้อเลยอีพ่อเอ้ย
บ่ เอาเบิ่งไกลๆด้วยเนาะนี่เนาะ ลูกมันเด้บัดนี่
ลูกมันเพิ่นเพิ่นว่าสิหมูห้าร้อย
แต่ลูกมันนั่น
ครับผม
โอ้แม่นี่เศร้าเอ็ดพี่น้อง
ครับแม่นี่เศร้าเอ็ด
ลูกนั่นสิบหกห้าร้อย
ครับลูกสิบหกห้าร้อย
แต่ว่าส่ง
แม่มันแม่มันระยะส่งสิบโลนะครับเด้อ
แม่ส่งได้แค่สิบโล
ครับ
มันมีลูกบ่แม่มันน่ะ
แม่มันลูกมาน้ำครับ
ได้ท้องไหม
ในท้องอาจอาจจะ
อาจจะไปรุ่นเอา
ครับไปรุ่นเอา
เพิ่นว่าไปรุ่นเอาเศร้าเอ็ด
แต่เก่ามันก็ขายสามหมื่นหมดแล้ววัวรุ่นนี้
อืมตะกี้เนาะ
เออแต่ชูมือนี่ก็ห้องเศร้าเอ็ดหนึ่ง
เศร้าเอ็ดห้องไว้ซื่อ
เจ็บเมื่อไหร่โทรมาครับ
ๆเบอร์ใดบาทนี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่หนึ่งเก้าแปด
สี่หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
เข้าคู่หาต้องกาไว้ก่อนครับผม
กาคือเก่าเนาะกาคือเก่าพี่น้องเพิ่นว่า
กาเก่าครับผม
แต่ว่าส่งได้แค่สิบโลเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งได้สิบโลส่งหลายพอได้ยันน้ำหนักมันเกิน
เนาะ มันสิเกินสิบหกห้าร้อยว่าซั่น
แม่แม่กับเศร้าเอ็ดลูกสิบหกห้าร้อย
แม่เพิ่นเศร้าเอ็ดบาทนี่
แม่ดีครับแม่บ่เคยให้ไผ
เนาะ โอ้ลูกมันงามอยู่เลยลูกเถก
บาทมันให้มันเตะ
ราคาต่อได้ให้ห้อยกาได้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตายตายตายซักแล้ว เดี๋ยวไว้ไว้มีดปาดมีดปาด มีดตัดเสือกได้ไหม มันใจขาดได้นั่น โอ้ยหัดขาใส่กับข้อบ่านี่แก้ไว้ไว้ มีดบ่ได้มานำบ่ ไปไว้ไว้สิใจขาด หางบินบินขึ้นมาตายตายตาย โอ้โอ้ตายตายตายซักแล้ว มีดมีดไว้อยู่รถไปไว้ เสร็จเร็วเร็วเร็วใจขาด จับจับขาไปก่อน
กูไม่ได้แล้วครับกูประกล้าศที่ไหนเนี่ย
มันสิดีดขาคนเนาะ
มึงไปลงให้ยัง
โอ้ยมันหักคองขามันเนาะ หัดข้อใส่ขาพี่น้อง โอ้ยตายตายตายห้องละ เร็ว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  เอามีดมาแม่ไผ่มีมีดแม่เอามีดมาไว้ เอามีดมาไว้มันจะตายก่อนนี่นั่นน่ะ เอาไปหาวิน มีดมีดตายแล้วลอกแล้ว ห่างขอมีดนะขอมีดนะ ตายได้นี่
กับขึ้น
ใจขาดละอ่อนเอเล่เลยบาดงัวแม่ยังดี ตายเร็วๆมีดมาแม่ไผ่เรามีดแม่ มีดมาปาดห่วย มีดเร็วๆเร็วๆมันสิตายได้น่ะ โอ้ยตายซื่อๆบาดนี่มันรัดข้อเจ้าของ มีดมีดมีดนี่มีดนี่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 เร็วเร็วเร็วปาดได้ไหม อืมโอ้ยตายซื่อๆ โอ้ยเกือบตาย นานบาดนี่
แนวน้องมึงเนาะ
โอ้บ่รอดตายละบาดนี่
เท่าใดล่ะ
เท่าใดละบาดนี่
เท่าใดล่ะนี่ เท่าใด
คล้องไว้ไว้มันสิฟื้นแล้วมันสิไปไกลได้บาดนี่
เลยบ่ ว่าจังแล้วมาเสร็จ
เจ้าของบ่อยู่
เร็วฟังไปขึ้นฟังไปขึ้น
เร็วเร็วเร็วซ้ำมันซ้ำมันเออซ้ำมันอ่อนน่ะ
เออมันเฮ็ดยากกว่านี่เนาะ
โอ้ยตายเลยเด้อเนี่ย
ต่ำนอกก็ต่ำเลยข่อย
เจ้าของบ่อยู่ เออบ่อยู่แล้วเนาะเอ้ยฝืนละอีลาบาดเลยเกือบมึงตาย อันคนบ่เห็นแล้วเสร็จมึง
ไอ้ตัวบอกรถบ่มีดแท่ง
เนาะ มันหัดขาเจ้าของมันเฮ็ดเองเจ้าของนั่นล่ะ
หมุนแล้วมันเอาขา
โอ้หมุนเอาขาซุบบ่ บ่แม่นของเจ้าบ่ โอ้ยเกือบตายหันเขาเจ้าบ่ไม่มีแต่เสร็จเนาะ นี่ล่ะ ห้องไว้หมื่นบ่ดิ
มาไหน
เอาเจ็ดร้อยไป
เอาหาไว้เนาะพี่บ้าน
เอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
หมื่นบ่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหรือค่าสองร้อยเจ้านายเอ้ย
ไม่อยู่แค่สองคนเนี่ยไปบุญญาบาล ไอ้ก็ศักดิ์สิทธิ์แค่
ไม่ได้ไม่ตั้งทิศ เอาเจ็ดร้อยขายรถ
ตลาดนี่ซื้อมาตลาดนี่ก็ยังซื้ออีกไป
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
แล้วก็บุญญาบาลมี
ฮอดหมื่นบ่นี่
บ่เก่า
โอ้ตัวน้อย ตัวใหญ่ได้บ่นี่
นี่
โอ้ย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 
ตัวสิบสองห้าร้อยเลย
โอ้มองห้องหน่อยหรือมองขาย
ซื้อรถ
ตัวใหญ่ หมื่นไหนบ่
มาขายรถ
ตัวใหญ่นั่น
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อย
หมื่นไปหมื่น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 
สิบสองห้าร้อยว่าสัตว์ตัวใหญ่
เอาเบอร์ได้เบอร์ได้
แต่ว่าตัวน้อยเพิ่นซื้อเก้าเก้าเก้า เก้า
โอ้เจ้ากระดาษ
เก้าพันห้าร้อย
เอา
ง้อเล่พี่น้อง พระเจ้าต่อกันอยู่แต่วันซื้อแล้วตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่นซื้อ เก้าพันเก้าพันห้าร้อย ตัวนี้น่าจะเพิ่นห้องไว้หมื่นสอง
เอาเจ็ดร้อยเด้อ
เอาหาร้อยเสียมันหมดแล้ว
ใกล้ๆกันห้าร้อยเจ็ดร้อย
พระเจ้าต่อกันอยู่พี่น้อง ง้อเล่ก็มีราคาอยู่ดิ สีแดงยังครึ่งเนาะ มันเชิงแล้วไปแล้วนี่ แม่สาวเนาะ สูงร้อยเกือบร้อยสี่ร้อยสี่บ่ ร้อยสี่กว่าติ อ๋อพี่น้องแม่ ค่ามันจักบาทละเท่าไหร่ บ่ สี่สิบกว่าติ สี่สิบสอง สีแดงนี่จนซ้ำ เปิดไว้ร้านไว้แล้วนี่ สามหมื่นสองพันง่วงงามพี่น้อง งามกว่าดีม่มีอีกแล้ว
แดงก็ดี
เนาะแดงแดงกว่านี้ม่มีอีกแล้ว โอ้งามงามงาม
แดงก็ดีก็มี
เนาะราคาสามหมื่นสองราคาห้อง ต่อได้อันมูนี่เดซันนี่ ราคาหลายวันไหนนี่ โอ้สิบสองมูนี่บ่แพงพี่น้อง สิบสองห้าร้อยแม่นาง แม่ดำนี่ก็สิบสองห้าร้อยราคาเดียวกันเนาะ แม่ดำนี่น่าจะสมแล้วแล้วมันนมตึงเลย นี่พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนี่งัวเลี้ยงงัวงามเลยนี่ สามหมื่นสองต่อได้พี่น้องของห้อยไม้ เบอร์ติดต่อเฮามีบ่เนาะ
สิบ่มีอยู่บ่ฮะ
บ่ <laughs> ศูนย์ยังเนาะ
แต่ก็มีอยู่เด้เนาะ
แล้วก็มีอยู่ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อหอยหมายงามๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ว่าเงินแสนมาเป็นว่าเหมือน
ว่าเงินแสนเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักสีแดงแข้งขากับคอตรงดีพี่น้อง ห้ามดีอยู่ เป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง สนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาต่อรองเอา ราคานี่ราคาห้องไว้ดอกพี่น้องเพิ่นห้องไว้ซื่อเพิ่นขายบ่ฮอดดอก งาม นี่พี่น้อง พุ่นน่ะสูงจนเถินอยู่
ดึงออกแล้วก็เซ็ตให้มันแล้วก็มา
งามงามงาม โทรเข้ามาไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อมีตัวเดียวนี่เดี๋ยวกูงามกว่าหมู่ โอ้ยลูกมันแม่ แดงยิ่งเครื่องเว้ย ลูกแม่ย่างดีตัวนี้
ลูกช็อกโกแลต
ลูกแซกโกแลต
ช็อกโกแลต
โอ้มัน <laughs> นึกว่ามันแซกโกแลตเนาะ
โอ้ผิด
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ลูกแรกบ้านี่
ลูกไม่ไปเยี่ยมันก็เอาไปแล้ว
โอ้ลูกเอ้ยเอาไปแล้วมันก็สิหลายแล้วเนาะลูกลูกสองสามบ่เกินนั่นดอก
หลายตัวก็โดนเงินเยี่ยมัน
โอ้งามลูกเอ้ยมันงามแบบนี้บ่
เยี่ยกันแดงคือกันสีเดียวกัน
อ้าวแม่คือบ่แดงลูกคือแดงดีแท้ นี่พี่น้อง จะเผาเด้อจะเผาแน่มงคลเด้อ โอ้ลูกมันนี่งั้นแต่ลูกมันขายบ่นี่ แต่ลูกขายบ่ลูกมันนี่
แต่ลูกก็ขายอยู่กันได้ราคา
เท่าไหร่ห้องลูกมันนี่
ลูกมันก็อยู่
สิบบ่
เศร้า
โอ้ลูกเศร้าแม่ได้บัน
แม่ก็เศร้ากลัว
แม่ก็เศร้า ห่วย
เปิด
โคมนี่เบิดทั้งแม่ให้ลูกเท่าไหร่
เปิดไว้สี่สิบสอง
โอ้สี่สิบสองหันแยกลูกเศร้าก็แยกได้
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกสี่สิบสองสี่หมื่นสองพันพี่น้อง ของหอยพันนี่เนาะบ้านน้องยางสินเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองศูนย์
ยังก็
เก้าสอง
เก้าสองศูนย์
ห้าห้าสองเก้า
ห้าห้าสองเก้าหอยพันหอยพันเนาะ บ้านน้องยางซีนพี่น้อง ผู้ใดสนใจจะได้ง้อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ <laughs> สายดูก เอาไปเฮ็ดพุทธรสได้อยู่เนาะ มันมีลูกอยู่ด้วยบ่ไม่รู้บ่มี บ่มีลูก เริ่มเบิดพี่น้อง งัวก็หน่อยลงให้ห้อยก็จะโลเจเลอยู่ เอาห้อยไผ่งัวมันคือบ่ค่อยมีงัวเป็นจังได
ไม่มันจะหาใช้ยากเลยเนี่ย
มีแต่คนมีแต่คน
นั่นเอามาสองตัวขับปล่อยเอาตัวนี้ยังแม่หนึ่ง
แน่โอ้
อยู่ก็ง่วงนั่น
เนาะ
อืม
ขายไปละ
ขายแม่หนึ่งยังแม่หนึ่ง
ทั้งแม่หนึ่งแต่ว่าง่วงส่วนมันลดลงเนาะหน่อยลงหน่อยอีหลีเลย
ยังแม่หนึ่ง อ่ามันลดลงอืม หาซื้อในบ้านก็ยากโอ้ยเขาจะไม่เอาอยู่ขวางแล้วมาขาย
ง่วงหด บ่เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ขายบ่ไหนมันถึกบ่
อยากขายว่ามันถือ
โอ้เขาเจ้าบ่ขายมามันถึกแห้ง
ย่ำนี่มันถือขวด
อืม
บุละละที่ใส่หนีพ่อกับสวคนละ
โอ้ส่วงทกสเพิ่นจังขายออกมาติ
เนี่ย
ตัวนี้ขายจักบาทซะตัวนี้
ตัวนี้ขายพันหนึ่งหนึ่งหมื่นเดียวนี่
ขายพันเดียวบ่ตัวนี้
ตัวนี้ห้องมื่นห้องหมื่นเดียวนี่
โอ้
นี่ห้องหมื่นเดียวนึงนั่นน่ะ
ห้องไว้หมื่นเดียวตัวนี้นั่น
ห้องหมื่นเดียวต่อเคยได้อีกจ่อย
ยังสิต่อได้อีกอยู่
เออยังว่าหลายได้ล่ะมันมันถึกแล้ว
เพิ่นว่าห้องไว้หมื่นเดียวยังสิต่อได้หลายอยู่
แม่แดดมันเอา
โอ้นี่พี่น้อง
แม่นะ
แม่นางนี่ขายแล้ว อันนี้ห้องไว้หมื่นหนึ่งราคาต่อได้ของห้อยไผ่พี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสามครับ
เก้าหนึ่งสามสาม แต่ว่างัวมันก็อยากเบิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
เมื่อ หาซื้อน้ำมัน
หาซื้อได้บ้านเขาเจ้าก็บ่ขายมามันถือไก นอกจากผู้ใดเอางัวยกของมาขายเองเนาะ โอ้
ว่าคนละแม่คนแม่มาคนละตัวแล้ว
มาเขาเลยโตแม่แม่นี่จักบาทราคาเพิ่น
แม่นี่เก้าพันครับแม่นี่
โอ้บ่ฮอดหมื่นเนาะ ราคาห้องเก้าพันอันตัวน้อยนี่เด้
นั่นแปดพันห้าครับ
แปดพันหาตัวใหญ่น่ะแม่นเฮาบ่ตัวนั้น
บ่ครับบ่
โอ้มีสองตัวนี่
แม่นถ้าเป็น
มันมาตะดาวข้าม
โอ้ อันนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ห้าพันห้าครับ
โอ้ห้าพันหาพี่น้อง เป็นงัวหน่อยอันนี้แม่นางแม่แม่เนาะ
คนถามดีดี
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาฝากเบอร์โทรไปจักหน่อยนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์
เก้าแปดสามสามครับ
เก้าแปดสามสามพี่น้องผู้ใดอยากได้
โทรมาเด้อมันสิเบิดก่อน
งัวก็โทรมามันเบิดได้งัวมันหน่อยลงกันเนาะ
ครับ
งัวเริ่มเบิดแล้วเขาจะว่าพี่น้อง
ว่าตัวนี้มันมาตะดาวข้ามมันจะ
บ่
ตามมันเนี่ย
ใช่ล่ะโอ้นี่บ่
มันมาตะดาวข้ามต้น
หน้าแปลกเอามาดังมันเคยขาดบ่
ว่าดังมันขายเขาเลยใส่เมา
โอ้ใส่เมาเอาบ่หอดหมื่นบ่หอดหมื่นตีค่าเนื้อเอาเนาะ
ตีแต่ไปทั้งเนื้อดอก ครับเนี่ย
เพิ่นว่าตีเนื้อเอาพี่น้อง อืมมันม่านละไปแล้วนี่
บ่แพง
ทุกท่าน มันม่านบ่นี่
จากนี้ครับ
หมื่นเอ็ดบ่ติ
ซื้อมือเดียวผู้นี้เนี่ย
โอ้ได้การเนาะ
เจ้าผ่านพ่อ
เพิ่นว่าซื้อสิบเอ็ดแล้วเด้
ซื้อแม่ใหญ่
อีลีนี่บอกว่า
ว่า
เดี๋ยวมาฝากพ่อนะ
สิบเอ็ดติมีอยู่ตัวนึงอยู่ติ
อ่ะ
ต้องได้แบบนี้เด้นี่ได้สิบเอ็ดน่ะ
เออแบบนี้ล่ะ
คนเดียวกัน อันเด้อันเด้เพิ่นซื้ออีหลีเด้อล่ะซื้ออีหลี
อีพ่อเอาว่าลูกเสียมาให้แบบเนี้ย
เอาเอามาโลดติ สิบเอ็ด มันมีเนื้ออยู่เนาะอย่าว่ามันมีเนื้อได้เนื้อมันมีอยู่ได้อี เก้าพันเก้าร้อยว่าซั่น
นี่เนาะบ่ซื้อจังได๋
หำบางไง อาศัยเอาหำมันบ่
มันมีตำหนิเล็บ
โอ้เล็บเล็บมันแตกเนาะ
มันอัน
เอาไปขุนบ่
ยืนคอก
เนาะ
เอาไปค้นเฮ็ดเนี่ยนี่ล่ะ
โอ้ไปขุนเนื้อเพิ่นว่าแต่ว่าเล็บมันขาดออกเนาะ เก้าพันเก้าร้อย พี่น้อง
อาศัยความแก่เนี่ย
เนาะ เอาไป ขุนมันสิใหญ่อยู่เด้นี่ งัวมันแก่อยู่ บ่หอดหมื่น เพิ่น บ่ได้แล้วเนาะ มันมีตำหนิมันเลยได้พี่น้อง โอ้จักบาทละเขาเจ้าซื้อกัน มีดบัตเตอร์ งัวเนื้อพี่น้อง งัวต่างงัวประเทศนอก สายบีดไปซั่น เป็นงัวเนื้อพันเนื้อ เนื้อหลายงัวเนี่ยพี่น้อง หลังเจ้า โอ้คือเหย้าให้บอกเหย้าเนาะ สูงจนทนพี่น้อง บ่ บ่
สี่สิบห้าเนี่ยสาวสามตัว
สิบสี่โอ้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าสี่หมื่นห้าพันนี่บ่
เออสามตัว
โอ้สามตัวได้พี่น้องว่ามันตัวเดียวเด้นี่ตัวหนึ่ง
ต่อได้
นี่อีกตัวหนึ่งถ้าพูนตัวหนึ่ง สามตัวเนี่ยตัวนี้บ่แม่นเนาะตัวที่ส้นคนนี่ โอ้บ่แม่นสี่สิบห้า ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่ ของพ่อใหญ่แอดเบอร์มา ศูนย์เก้าแปด เจ็ดศูนย์สาม
หกสามสองหก
หกสามสองหกพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเลยเนาะ งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวสี่หมื่นห้าคือ คือตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
บ้านมับ
ส่งหอดเฮือนพุ่นเนาะ แถมยาพร้อมตัวละสอบละสอบพี่น้องผู้ใดซื้อนี่ผู้ที่แถมยาเลยนี่ ราคาสี่หมื่นห้าบ่ต่อนี่แห้งแถมยาสองสอบพุ่นแล้ว นี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงผู้ใดอยากได้ละฟ้าวโทษด้วยพี่น้องเด้องัวมันเริ่มเบิดเดี๋ยวเห็นบ่ในตลาดบ่มีงัวเด้นะ เขาเจ้าบ่ขายมาเนี่ยเขาว่ามันอันน่ะมันงัวมันสิเบิดแล้ว เวียดก็แก่ไปคู่มือควายก็ได้ งัวเวียดเอาแต่ตัวใหญ่ๆตัวน้อยเขาบ่เบาเลย ซ้ำนี่ไว้คนไทยซะก่อนนี่เลี้ยงอ้วนๆยังขายให้เวียดพี่น้อง ห้อยอ้วนได้ไหมตัวห้อยอ้วน
สิบสองห้าร้อยจะไปหาใส่ได้
สามตัวนี่บ่
ตัวเดียวนี่
บ่นึกว่าสามตัว เนาะ
อยู่ในกลางบ้านเขาก็บูว่าเขานี่
โอ้สามตัวตัวละสิบสอง ราคาเดียวกันบ่ สิบสองห้าร้อยโอ้ เพิ่นว่าราคาตัวละสิบสองห้าร้อยพี่น้องนี่ จะว่าหันจอย สิบสองห้าร้อย บ่มีลูกจักตัวเนาะ
ตัวนั้นตัวนั้นสิมีลูก
ตัวนี้น่าจะมีลูกในท้องเนาะ
ตัวนั้นมีลูก
โอ้ตัวนั้นก็มีห่วยมันม่านบ่ทุกตัวหรอกตัวเดียวตัวเดียวนี่ดำบ่ม่านเนาะ โอ้ ราคาเดียวกันสิบสองห้าร้อยพี่น้อง
เอาเงินดี
ราคามึงเอาเล่นบ่บ่ให้ต่อ ห้ามเยียบห้ามประกันเพิ่นว่าบ่ให้ต่อรอง ราคานี่คือราคาขายเลยห้องหอยอ้วน
ราคาขาย
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้า สิบสองห้าร้อยด้วยพี่น้องเด้อ งัวโค้งพี่น้องงัวโค้ง ราคาบ่ให้ต่อเพิ่นว่า ราคาคือราคาขาย ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาด่วนๆนี่เวียดนามเพิ่นสิซื้อใส่นี่พี่น้อง เพิ่นอ้วนจังซี่เวียดนามเพิ่นเอาเพราะมันพ่นสีไปแล้ว นี่เวียดนามเอาแบบนี้ เนื้อหลายๆนี่เวียดนามเพิ่นมัก โอ้ง่วงงามของไผรัฐ จักบาทเหรอพ่อน่ะ
เปิดไปเศร้าหาพ่อ
งัวเลี้ยง
เลี้ยงงัวเลี้ยง
เพิ่นว่างัวเลี้ยงว่าซั่น ราคาเศร้าหา สองหมื่นห้าพัน ราคาเปิดไปเนาะ ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยสี่พุ่นละความ ผู้ใด เพิ่นห้องไว้เศร้าหา ราคาต่อต่อเอาพี่น้อง เขาเจ้าต่อรองก่อนอยู่ เขาเจ้า อยากได้ห้องไว้เศร้าหาว่าซั่นมองขายบ่ฮอดพี่น้อง ฟังเศร้าแล้วก็ขายอยู่เนาะราคานี่ต่อได้เนาะ เพิ่นว่าต่อได้เบิดมือว่าซั่น ราคาเศร้าหาห้องไว้เบอร์เพิ่นเบอร์ได้ล่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
สามห้าเก้าศูนย์
สามห้าเก้าศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ
หอยไพรัต
ห้อยไพรัตโทรมาเลยพี่น้องงัวเลี้ยง
แม่ลูก
โอ้
แม่เนื้อยากเป็นเนื้อโย
เพิ่นว่าเศร้าหาว่าซั่น
ทั้งสองให้ร้อยทั้งแม่ลูกนะ
โอ้งัวเถิกตัวเนาะ
ครับแม่มันนะ
งัวเถิก
ลูกมันหมื่นหนึ่ง
โอ้สองหมื่นหาตัวไงหนึ่ง ราคาห้องเนาะ ยังขี่รถได้อีกอยู่ตัวตัวนั้นเดซัน
ของพญาทม
โอ้
ว่าสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมีตัวเดียวนี่ห้องห้อยปั๊ม ผู้ใดอยากได้ละโทรมาโหลดงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสี่สาม
หกสี่สาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสาม โทรมาด่วนๆพี่น้อง
กำลังเดินทางดีแล้ว
กำลังออกไปดีแล้วเนาะ
กำลังกำลังกำลัง
อืม
เนื้อเขากำลัง
เนื้อกำลังระบายได้แล้วแต่เก่าเนื้อมันระบายบ่ออกเนาะ
ว่าเดือนนี้เขาส่งไป ห้าสิบตัน
โอ้ระบายระบายได้แล้วคาดว่าอีกสองเดือน เพิ่นว่าประธานเพิ่นว่าคาดว่าอีกสองเดือนมาสั่นราคาน่าจะขึ้นน่าจะเนาะ
เมษาเมษา
เมษานี่ขึ้นแน่นอนมันบ่
ครับ
พันว่าหลายขึ้นหน่อยหรือขึ้นหลายบ่ฮู้ เป็นแม่ลูก หัวเหล่ ซื้อจักบาทล่ะซื้อเพิ่นน่ะ ฮะ ฮอดจักหมื่น จักหมื่นใหญ่
สามใจ
สามปลายติ โอ้มันงัวมันลูกแรกๆมัน
แพง
สามเท่าไหร่
สามหนึ่ง
สามสิบเอ็ด เขาเจ้าส่งไปส่งฮอดเฮือนเพิ่นบอก
อืม
ไปทางใดบ้านไหนล่ะยาย
ช่องดาว
อยู่ช่องดาวเนาะ
อืม
งัวเลี้ยงมันก็เป็นจะเลี้ยงอยู่
ก็ซื้อแพงแล้วคอยว่าลูกว่าเอาก็เอาแพงแล้วเด้อข่อย
บ่แพงดอกมันงัวแม่ลูกแม่อยู่
แพงแล้วเนาะ
ฮะซื้อแล้วล่ะแพงบ่ ง่าย โอ้แม่ลูกบักใหญ่หนึ่ง ลูกสิบห้าแม่สิบหก เป็นสามสิบเอ็ดเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเพิ่นว่าแพงว่าซั่น ซื้อแล้วเจ้าหูจักว่าแพง <laughs> บ่ได้ต่อเพิ่นบ่ซั่น
โอ้ยคนเว้าหลายคน
เพิ่นห้องเท่าไหร่
เก้าสามสิบสอง
เพิ่นห้องสามสิบสองเอาต่อพันหนึ่งพันเดียวนึง
เขาเดียวตัวเขาได้เขาเจ้าได้หลายคักหรอก
โอ้เพิ่นต่อต่อพันเดียวพระเจ้าหันส่งฟรีว่าล่ะบัดนี้
ส่งอยู่พี่
เออใครอยู่ดอกส่งฟรีอยู่ พระเจ้าก็ตีเขาลดพันหนึ่งนี่แล้วง่วงก็สิอยู่ประมาณหมื่นสามหมื่นนี่ละ
แพงอยู่เด้